เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมอากิระพาสมา CH แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Gmod เหมือนเดิมเป็น map ผี แต่ไม่ใช่ map เดิมเป็น map ใหม่ <laughs> พอดี EP 2 คือมันทำยาก ผมเลยยังไม่ทำก่อนเดี๋ยวเรามีความรู้เกี่ยวไอ้ puzzle บ้านะก่อน โอเคซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากัน4คน ซึ่ง คุณคน เดี๋ยวตบ <laughs> โอเค ซึ่งวันนี้ก็ เรามีแขกรับเชิญ2คนก็คือหยวนจากช่องอะไร
ReadZ ครับ
แล้วก็คุณคูณจากช่อง
เกลดูเจริญก็ออก
พัชระ 2550อ๋อ เอ้ย เอาใหม่ พัชระ2552ใช่
ยังไม่จบนะไอ้มุกเนี่ย
พี่โอ
ผิดช่องขอโทษ
โอเค ซึ่ง map ที่เรามาเล่นวันนี้ก็คือ map Grief หรือก็คือ map ที่ชื่อว่าความโศกเศร้า
Escape
โอเค เพื่อให้ทำการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
เร็วเร็วเริ่มเนี่ย
ไป
ไปเริ่ม
อยากเล่นแล้วเนี่ย
โซ
แต่แบบนี้มันแคบ
โดชิ
ผมไม่ต้องกลัวผีแล้ว
ดีนะเนี่ย
โดซาดาเม
กลัวผมดีกว่า
กลัวเนี่ยสว่างมากตาเนี่ย
โอ้ โอ้ฟ้าโอ้สว่างมาก
โอ้โหตาโคตรสว่าง
คนนี้คนเดียวก็ได้แล้ว
คุณนำตาก็
เอาแล้วใครอยู่ไหนแล้วบ้างเนี่ย
สว่างมาก เอาผมเห็น พวกศัตรูแล้วเนี่ย
ฮะมืดเหลือเกิน
หลังอันเขียวคุณเนี่ยแล้วก็ปากกันน่ากลัวเนี่ย
ของผมน่ากลัวสุดแล้วตา
ไหน
ตาอยู่ไหน
แล้วเราจะไปไหนอะเฮีย
ตาคุณเนี่ยอ๋อ อยู่ไหน ผมกลัวจริงนะเนี่ย
มันมืดเกิน เอา
อ้าว
ว้าว
อุ้ย
จูน22 ND 20
22 มิถุนา 22 มิถุนา
โอ้
2 205 15
The night of the event
โอ
เฮ้ยมีแมลงสาบเนี่ย
้ <laughs> มันเลยสาบ
แมลงสาบนั่นมันไม่ใช่แมลงสาบนั่นมันรูกุญแจ รูแกจุน
ลูกคุณสาบ
รูนี่รูสองรูเจ
มันรูแกจุน
ลูกคุณสาบ
โอ้มันโนคลิปไม่ได้ว่าสุดยอด
ทำอะไรได้
โซ
ก็ดีแล้ว
โดชิโดซาดาเม
มันจะเหมือนยังไงเนี่ย
อู้กล่องไม้ครับ
ไหนอะ
หาของ
อู
เดี๋ยวเดี๋ยว้คุณ
กุญแจ
เดี๋ยวคุณก็ผมใส่เอาไว้มันยังอยู่อ่ะ
เกจุน เกจุนเกจุน
อยู่ไหนอะคุณ
อยู่นี่ไงคุณ
อยู่นี่อยู่ไหน
อยู่นี่เด็กๆ
อยู่ไหน
อ๋อเนี่ย
มิตรพลัส
อ๋อ
อย่าขยับนี่คือการปล้นเอากุญแจมา
เอา เปิด
ไม่
กุญแจด้วยด่วน
เออ
เสียบแม่ง
ใช่กันเจ
ไป
เรียบร้อยไป
ลีเออนั่นแหละโอ้ทำไมหมอกมันลงขนาดนี้
นี่มันบ้านไมค์ครับชัด
บ้าน
ทำไม
ๆ
ไมค์ครับ
หมอก
ว้าวบ้านไมค์ครับนี่หว่า
มันสามร้อย
เจสสิก้า
ตะเกียงไมค์ครับเนี่ย
เราโดนว้าป่ะเฮีย
เฮ้ยแกจุ
เฮ้ยนี่มันแกจุน
เอาเฮียเอา หายไปไหนหมดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโดนัลด์ทรัมป์
อะ
ใช่เหรอ
เอ้ยใช่
โดนัลด์ทรัมป์
มัน
ใช่ใช่ใช่คนนี้เลย
เอ้ยใช่ใช่ใช่ทรงผมเนี่ยดูจากทรงผมสีดิเนี่ยมันลากขึ้นแบบนี้ว่าการวาดแบบนี้ผมแบบนี้มันโดนัลด์ทรัมป์
อืม
ทำไมบันไดมันขึ้นยากขึ้นเย็นยังเลย
มัน ไม่ใช่
โอ้ยก็บันไดไมค์ครับอะนะ
ผมว่ามัน
โอ้อะไรวะ
ขึ้นยากขึ้นเย็นยังเลย
นี่ทีฟอร์อินทู
โมนาลิซามาทำอะไรที่นี่
มันก็ยากเท่า Left 4 Dead แหละ
โอ้โหโมนาลิซา
โอ้โห โมนาลิซา
คุณห้อง
อู้ อู้ตู้เซฟ
โอ้
โอ้ผมเห็น
เฮ้ยว่าแต่อันนี้
มีเงิน
ตรงนี้ผม
กุญแจ
ไหม
ก็รู้เลยโอ้โห texture bug
เจอ
ไปสิ
เก็
เราสามารถเก็บรูปโมนาลิซาหรือว่ามันมีอะไรไหมเนี่ย
เอ้า
บได้ไหมกดไม่ได้
กุญแจร่วง
เก็บสิ
กุญแจลูก
กุญแจลูกก็เก็บส
แล้วคุณเราต้องไปไหนล่ะคุณ
ิ
เอากุญแจ
กุญแจลูกเอาเดี๋ยวผมโดนขังเอ้ย
โอ้ ไป
โอ้กุญแจปิว
คุณเราต้องไปไหนต่อ
ไปไหนต่อ
เอ้า กุญแจอยู่ไหนอะ
ในแนวห้องใต้บันไดเนี่ยเหรอคุณเนี่ย
ไปห้องใต้บันไดห้อง
ห้องนี้ไง
เดี๋ยวดิ
ใต้บันได
นี่
ผม
ห้อง
ไงห้องนี้
เปิดเดี๋ยว
ใต้บันไดนั่นแหละ
คุณ
เอ้ยนี่มัน
ผมใช้กุญแจเปิดได้เหรอ
A Dying Dog นี่หว่า
เฮ้ย
ไหน
A Dying Dog
อ๋อ
เฮ้ย
มี
เฮ้ย
อู้
นี่มัน stream ของ A Dying Dog นี่หว่า
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยเขาเล่นทีมเพชรด้วยอ่ะเฮ้ย
เอาเว้ย
มันอ่านว่า annoying dog
ไอ้เขาเล่น Gmod ด้วยเว้ยเขาเล่น Gmod ด้วยดูดิ
เฮ้ย เท่
ของจริง
เอ้ย
เอ้ยไอเกมนึงเล่นเกมอะไรวะ
ไม่ อันนี้ชื่อคนสร้างแมปอันนี้ชื่อคนสร้างแมป
โอ้ยนี่มันไม่ใช่เรื่องที่จะมา
มีทีมฟอร์เทสมี
ขายขนาดนี้เลยเหรอ
ยุ่งกันนี่
เขา
เอาไป
อ๋อมี
นอนได้ด้วย
เอาเขานอน
เดี๋ยวเรามานอนรวมกันเฉยเลย
ไม่
เอ้ยคุณนอน
ไอเกมข้างหน้ามันคือเกมไอ้นี่ไอเกม
เอาไว้เอา
เขาบังคับนอนเอ้ยแล้วทำไมคนตัวมืดหมดเลย
ข้างหน้ามันคือเกมเอาไอ้นี่ เอ้ยเดี๋ยวทุกคนไอเกมข้างหน้ามัน
เอาเรามาตอนกลางคืนเราวัดผมมาตอนกลางคืน
ไม่มันคือฝันร้ายของพวกเรา
เรามันมีซ้ำไม่อ่านแต่มันไม่อ่าน
แต่เราไม่อ่าน
ฉันคือฝันร้ายของแก
คอมปิดแล้ว
คุณผมว่าปิดประตูดีกว่าไหมคุณ
เอาทีวีเอา เราต้องลงไปดูนี่นะเขาบอกว่า
น่ากลัว
มืด
โอ้ยมองไม่เห็นอะไร
มืดเกิน
มืดเกิน
เลย
มืดเกินเข้าดีกว่ามืดเกิน
มันเกิน
เข้าห้องดีกว่าผมว่าห้องปลอดภัยมาก
เดี๋ยว
ผม
สิผมหาอะไรไม่เจอเลยอ่ะ
พี่รู้นะว่าน้องๆไม่เห็นตาพี่ ตาสีเหลืองๆ
ไม่เห็นก็
ผมหาใครไม่เจอเลย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อาจีน
เห็นตาสีเหลืองๆ
มันไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ผมหลงทาง
แล้วเดินออกไปไหนกันน่ะ
ไปไหนอ่ะ
ผมอยู่หน้าบ้าน
มันมืดนะเว้ย
มันมืดมาก
หรือ
มันไป
มืด
ซัมเว
ไหน
มากเลยโอ้
ร์
โอ้ยเชี่ย
พี่โลบาย
ว้าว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 
ตกใจจริงตกใจจริง
โอ้
ใจจัง
ไม่ปล่อยแล้ว
ฮีโร่บายเข้าหน้า
นอน
นอนดีกว่าคุณ
กูเลยตำนาน
เห็น
นอน
ของไมครับเข้าหน้ากู
หน้าเลย Herobrine
อยู่ในห้องนี่นะดี
เลย
คุณปิดประตูได้ไหมอยากปิด
ปิด
ประตูปิดไม่
ประตู
ประตูเดี๋ยวนี้เลยปิด
ได้
ปิดประตูสนิมขึ้น
ไม่ได้ถีบ เลยทีไม่ได้ถีบไม่ได้
ไอชีเปลือยเร็ว คุณโอ๊ตแคทไปไหนแล้วล่ะคุณ
ว้าย
คุณโอ๊ตแคทหาย
เลยทุกคนไปผจญภัยกันดีกว่าทุกคนไปผจญภัยกันดีกว่า
โอ้ โอ้เงิน
เฮ้ยผมหาคุณไม่เจอแล้วแหละ
หาใครไม่เจอเลย
โอ้ขี
เอ้ย้
ยีอา กูไม่
เอ้าเนี่ยอะไร
เดี๋ยวดิ
ได้ไปเก็บกุญแจเลย
เอาเราโดนวัด
เอา
มาเนี่ย
คุณ โอ้โหคุณจอดำเราได้ยินเสียงฝีเท้าคุณ
เจอ jump scare แน่
ทุกคนเราต้องเดิน
กูไม่ได้ไปเก็บกุญแจ
ตาม เราต้องเดินตามมาเฮีย
ว่ากูเจอ jumpscare แน่ๆไอ
ผมก็ว่านั่นแหละ
ความรู้สึกแบบนี้ว่าข้างหลัง
โอ้โหนี่มันห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆนี่นะ
ไหนอะ
มันเป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็ก
เปิดไฟไม่ได้เหรอกดตัว F
ๆมันเปิดไม่ได้เขาเหมือนเขาล็อกทุกสิ่งทุกอย่างเขาล็อก
คุณถือไม้กางเขน ถือไม้กางเขนรอเลยคุณไม้กางเขนเร็วไม้กางเขนคุณเร็วเร็ว
ว้าว
ไม้กางเขน
เขาบอกอย่าเสกของ
ไม่เคย
ตา
ไอ้นี่เสกของ
ตาตาตา
เดี๋ยวไม้กางเขนแล้วก็ปืนออกมาเร็วเร็วดูดปืนเลย ถือปืนไว้รอเลย
เร็วๆคุณ
ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ไป
โอ้ hello you friend
เอ้ยอย่าเสกของอย่าเสกของไม่หนุกไม่หนุกอย่าเสกของ ไม่หนุกไม่หนุก
อะไรผมก็เสกกล้องเอาไว้ดูเฉย
เอ้ยทุกคนเร็วเร็วเร็วไปนำไป
ถือปืนถือปืน โอ้โมนาลิซาเฮ้ยกลัวจริงนะเนี่ยรูปโมนาลิซาเนี่ย
ๆกลัวจริง
เฮ้ยทุกคนหายไปไหนผมถูกวับมาต่างมิติ
เอา
อ้าว
เฮียยังไม่ออกมาอีกเห
โอ้ยอย่าเพิ่งหาย
พี่โอ๊ตไปต่าง
รอ
เนี่ย
โลกแล้วพี่โอ๊ตไปต่างโลก
พี่ก็ไปต่าง
ผมถูกวับมาต่างมิติ
โอ้เป็นเอเลี่ยน
พี่ก็ไปต่างโลก
ดอกไม้กลายเป็นดอกไม้เน่าไปแล้วเร็วเข้า
โอเค
อ้าวพี่โอ๊ตโดนฆาตกรรมไปแล้ว
อ้าวแล้วเราก็โดนวาร์ปกลับมา
เร็ว
เฮ้ย
ที่เดิม
อ้าว
เร็วเร็วเดินตรงเดินกลับไปห้องเดิมเรื่อยๆมันจะ
เดินไม่ได้
warp เราเรื่อยๆมันจะ warp เราเรื่อยๆเร็ว
โลโลโล
ไปไหนอะเฮีย
ชิเบงละ
เอาทำไมเดินไม่ได้
ๆมันก็อยู่ห้องเดิมเรื่อยๆอ่ะเร็วๆ
ชิเบงละ
warp มา
สปาวทับกันอีกแล้วไอ้เชี่ย
ไป
เอามาทับกันทำไม
ไม่ได้ ไปไหนไม่ได้
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอา คิวใหม่คุณคิวใหม่คิวตัวเองก่อนอุ้ย
โอ๊ตกดคลิก
คิวตัวเองคุณ
กดตัว E ใส่หน้ากดมั่น
โอ้
คิวเดี๋ยวนี้
warp มาห้องเดิม
เร็วโอ๊ตกดตัว E ใส่มัน
เร็วเร็วกดตัว E
ไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคได้ละ
ที่ไหนอ่ะ อุ้ยตกใจหมด
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อ๋อคือเราต้องหาวิธีทางไปตรงนั้นเพราะว่ามันจะให้
ไป
อุ้ย
เราตลอดเวลา
แล้วยิ่งเราเดินมาเรื่อยๆหมด
เดินไปเรื่อยๆ มันต้องเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
ไม่ฟังก่อน ถ้าเดินไปเรื่อยๆหน้าโมนา
ตอนนี้หน้าโมนาลิซากลายเป็นเลือดแล้วเร็วๆ
ก็ใช่ไง
นะนี้เอ้าเดี๋ยวเราโดนวาร์ปกลับมาที่เดิม
ถึงบอก ถ้า
ไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆมันจะ
ฟังก่อนก็ใช่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
warp เรื่อย
อ๋อ
หน้าโมนา
ๆมันจะ warp
รอ
ลิซามันจะ
เรื่อยๆเหมือน loop อ่ะ
ด้วย
เพิ่ม
เฮ้ย
เออนั่นแหละ
มีเลือดมีเลือด
อยู่ไหน
ก็เดี๋ยวคุณคูณเห็นพวก
เฮ้ยโม
รอ
เราเนี่ย
นาลิซาน่า
ด้วย
เหมือน
รอ
กลัว
loop อ่ะ
ด้วย เฮ้ยน่า
มันจะกลายเป็น loop
มัน
กลัวจริงนะ
เว้ย
ลูปนี่
เนี่ย
เราจะทำตามสัญญาขอเป็น
ว่ะ
เฮ้ยผมกลัวจริงนะเนี่ย
เฮ้ยอ่ะนี่มันลูปนี่นาเอ้า
ไปเดี๋ยวพี่นำเอง
เราออกไม่ได้
ไปเดี๋ยวพี่นำเอง
เฮ้ยตก เอายิงลูกโมนาลิซาขู่เลย
อ๋อไม่เห็นมีอะไรเลย
มันจะไปยิงทำไม
เอาจะบอกเอา
ต้องเดินกลับไปเนี่ยแหละเอ้าเดินกลับไม่ได้วะ
มา เอา
กลับไม่ได้แล้วหยิบ physical กันขึ้นมา
ก็ต้องเดินกลับไปนู่น
ผมจะต้องมีผีออกมา เดี๋ยวยิงโมนาลิซา
หยิบไม่ได้แล้วทุกคนหยิบ physical กันออกมา
พอผีมาจับผี
เหมือนพี่มีอะนะ
ยิงมันไว้ขู่มันไว้
ประตูไม่มีหาย
ผมเรียกว่าห้องนี้มีประเด็น
ว่ารอ
อย่าเพิ่ง รอต้องรอต้องรอ มีสิทธิ์โดน jump scare ทุกคนเพลงเริ่มมานี่เรื่อยๆแล้ว
ผมได้ยินเสียงกระซิบ
เอาคุณผมถอดหูฟังแล้วคุณผมไม่ได้ยินว่าคุณนะผมถอดหูฟังแล้วนะ
อะไร อ่ะ
พี่ได้ยินเสียงกระซิบ
อย่าดีคุณ
ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อย่า ผมถอดหูฟังแล้วนะคุณไม่เกี่ยวนะ
ไม่รู้อะบอสมาแบบไหนผมฮิวเลือดตัวเองก่อน
ไปไหน มาอยู่เดี๋ยวนี้เลยพี่น่ากลัวกว่าผีอีกเห็นไหม มองเข้ามาในตาพี่
ไม่พี่มันน่ารักเกินไป
อ๋อ
พี่มันพัมกิน
เกิด
ไม่ใช่พัมกิน
เฮ้ยคุณผมกลัวจริงนะเนี่ยผมบอกดูฟังแล้วเนี่ย
พี่แค่แมว ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยเฮียผมมีวิธี
ผมได้ยินเสียงพวกคุณอยู่เดี๋ยวคุณ
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเนี่ยน่าจะโดน
อ๋อ
jump scare แหละ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เห็นไหมบอกแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ช่วยด้วย
เอา
ความฝัน
แค่นี้
แล้วเราก็กลับมาที่เดิม
เอาแค่ความฝัน
เอาฝันแล้วนอนหลับเตียงเดียวกันสุดยอด
ไปดีกว่า
เอ้ยนี่ลืมบอกทุกคนไอเกมสุดท้ายที่มันเขียนอยู่อ่ะมันคือเกมที่ทำอีเวนต์ไอ้นี่ไงเอา
เอาคุณโดโนทำหายคุณ
เกมที่ทำเอาหมวกไอเนี่ยหมวกเอเลี่ยนของตัวละครใน
ไหม
Team Fortress อ่ะ ชื่อเกม
โดโนทำหาย
อ๋อ
อ๋อโดโดทำหาย
อะไรนะตั้มหายเหรอ
โดโดทำหาย
นี่ไงตั้ม
ทำหายเอา
เอากลับมาแล้วอะไรฟัก
ตกใจหมดไอ้นี่เนี่ยใครมาปิดทีวีเรา
มันก็แค่กุญแจ
เอา
นี่ไง
เอาดิ
เฮียมาดูนี่
โอ้
โอ้นี่มันอะไรกัน
หน่อย เฮีย
โหห้องมืดอีกแล้วอ่ะ
ห้องมืดอีกแล้ว
เฮ้ยเฮียเฮีย
เอาออกสิคุณ
แล้วออกสิพี่
เฮ้ยอยู่ไหน
เฮีย
อ๋อ
กัน
ออกเปิดไม่ได้ถ้าคุณหนักเกิน
เฮ้ย
จะออกไม่ออก
อยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เออ
ห้องใต้ดิน ห้องใต้บันไดอ่ะห้องใต้บันไดอ่ะเข้ามาเลย
ห้องตัวแคบมากคุณอุ้ยห้องนี้มีกล่อง
อ๋อรู้ละ jump scare
มีกุญแจคุณ
ห้องเนี้ยเจอแน่อ๋อนี่ครับกุญแจห้องลูกสาวเรา
ห้องนี้มีกุญแจ
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
มันคือกุญแจห้องลูกสาวเรา
เนี่ยตรงพื้นเนี่ย
ถอย
ไหนไหนเดี๋ยวเข้าไปเองมา
ตรงพื้นเนี่ยเตะกุญแจ
ไม่ต้อง
เอากุญแจมาเอากุญแจมาเดี๋ยวเข้าไปเองไป
ผม เอ้ยกุญแจผม
เอาหายไปไหน
ไม่เห็นเป็นไรเลย มันไขไม่ได้
เดี๋ยวต้องขึ้นไปด้านบนเหรอแล้วใครเอาอันนี้มาให้ผมเนี่ย
เนี่ย นี่ไงห้องนี้
แต่แล้วเนี่ยผมหา เลยเนี่ย
อุ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มันจะ
อ้าวแล้วไง
โอ
มีไดอารี่อ้ยู่ในนี้
เฮ้ยเดี๋ยวพวกคุณเอ้าเดี๋ยว
แล้วเราก็จะเจอ jump scare ด้วย
เอ้ยพวกเราวนลูปอยู่ใน
ผมโดนทัก
กลัวถอดหูฟังใหม่
ลูปนรกแล้วทุกคน
พอเราโดนลูป
พวก
นี่
ถอดหูฟังใหม่
เราอยู่ในลูปนรกแล้ว
ลองเข้าไปในห้องนั้นดูลองเข้าไปในห้องนี้ดู
ไม่เห็นมีอะไรเลย นี่ไม่มีอะไร
กลัวจริงกลัวจังนะเนี่ย
ไหนวะไหน
ไหนเอามีกล้วยนะ
ไม่มีอะไรเลย
เอามาดิกล้วยรู้จักเปล่า
ตู้เพียบเลย
น่ากลัว
โอ้ยออกสิ
รับไม่ได้อ่ะน่ากลัวเกิน
โอ้นี่อะไรอ่ะเดธโน้ตเหรอ
เดือดร้อน
นี่โน้ต
โอ้โหมันสว่าง
โอ้ยสว่าง
โอ้โ
เกิ
เกิน
ห
นปรับความสว่างหน่อยก็ดีนะ
ไหนคุณอ่านดิ ขออ่านหน่อย
ไป
เดธโน้ตเหรอเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยแกจริง
เฮ้ยพี่แก
พ่อช่วยฉันด้วย พ่อหนูจะกินกล้วยแล้วพ่อไปซื้อกล้วย
โอ้ย
เฮ้ยมาเดี๋ยวอ่านให้เดี๋ยวอ่านให้เดี๋ยวอ่านให้มา
อุ้ยตกใจหมด
อ่านเอ้ย
ก็เตะทิ้งเลย
เนี่ยกุญแจหายเลยกุญแจหายเลยเนี่ยคุณ
เอา
หิว ไปแล้ว
อ๋ออยู่นี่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 
กูจะหาย
กูกับ
อยู่นี่
อย่าเพิ่ง
กุญแจแล้ว
อ่าน
คุณอย่า
บาย
ก่อนอ่านไดอารี่ก่อนดิเราอย่าเพิ่ง
ถือไป คุณ โอ๊ตอย่าคุณ
กุญแจหายเหรอ
พ่อช่วยฉันด้วยมันก็เขามันกำลังมา
คุณโอ๊ตถือไว้ทำไม
มันกำลังมาหาฉันช่วยด้วย ได้โปรด
เขาอยู่ที่นี่คุณ อยู่ด้านขวาล่างอ่ะคุณ
แซนดี้ อย่าเพิ่งเอ้ยคุณกำลังอ่านอยู่
ขอโทษขอโทษ
โอ้โหย Dad help me is help Dad help he is coming for me help
มัน พ่อ ช่วยด้วย
me Dad help me please
เขากำลังมา
I can
ช่วยด้วยพ่อช่วยด้วย
hear him
อืม
สกา
ฉันอยู่ที่นี่เขากำลังจะข่มขืนฉัน
เอ้ย คุณ
ฮะ
ทำไมมัน dark จังวะ
ไปอ่ะไปไกลๆเลยคุณ
สแกนกิ้งแบบว่าอะไรจำไม่ได้
ไป
ทำไมมัน
อะ
ไกลๆ
dark จังเลยวะ
ดาร์กเฮีย
ขาด
เอาง่าย
ทำไมมัน dark จัง
เอาง่ายเลยรู้กันแค่ว่าไอตัวนั้นอ่ะมันอยู่นี่ และมึงเล่นอะไร
มันอาจจะอยู่ในส้วมเปล่าคุณผี เอาคุณไปทำไมล่ะ
โอ้ย
ว้า
มาเดี๋ยวช่วยมา
ขึ้นไปทำไมเนี่ยนะ
ลาที่กูอีก
ขึ้นไปเพื่ออะไร
อยู่แบบนี้แล้วมันทำให้ผมรู้สึก
เลี้ยวลงมา
เฮ้ยผมลงไม่ได้จริงๆเอาจริงๆจังๆ
เอาเฮ้ย กด E กด E มากด E
กด E แล้วเนี่ยมันเข้าไม่ได้
มันทำให้เขาขึ้นไปหนักกว่าเดิมนะคุณ
โอ้เข้าไม่ได้ เฮียไม่จำเป็นต้องช่วยผมก็ได้เดี๋ยวผมหาวิธี
ทำไม
คิวเลยก็ได้ง่ายๆ
ผมขึ้นไปหนักกว่าเดิมอีกนะคุณ ว่าเดี๋ยวมันให้เอาคุณโอ๊ตไปไหนแล้ว
อันนี้ห้องลูกสาว
เอาห้องนี้เปิดได้นี่คุณ เจสสิก้า
ห้องลูกสาวแล้วไงชื่อเจสสิก้า
อ่า
โอ้
อาจจะอ้าว
อยากความว่างเปล่า
อ๋อ
เฮ้ยผมมีไม้กางเขนนะคุณ
อืม
jump scare ทุกคนพุ่งเตรียมตัว
พอดูฟังอาเกียน
jump scare
อย่าดีไม่หนุกไม่หนุก
ไม่อะไรกับฮีโร่บายถามหน่อย
Death Note อีกแล้ว Death Note อีกแล้วอ่านหน่อย
ไหนขออ่านหน่อย
เดทโน้ตอีกแล้ว
Death Note อีกแล้ว
ขออ่านหน่อย มันก็เหมือนเดิมไงคำเดิมคำเดิม
อ๋อโน้ตเดิมโน้ตเดิม
อ๋อ โน้ตเดิมโน้ตเดิม
อย่าบอกว่าต้องเราต้องวน loop อีกรอบหนึ่งอะคุณไม่เอานะ
เนี่ย
นี่อะไรอ่ะ
เตรียมตัวโดน jump scare ไปก่อนเลยใครอยากโดนไปก่อนเลย
เอาผมไปก่อน
นี่อะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
ที่ไหนเนี่ย
พวกเฮียอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮียอยู่ไหนอะ
เห็นกุญแจเหรอเมื่อกี้เห็นกุญแจ
เข้าทำไมเข้าไม่ได้คุณ
อ๋อไม่ใช่กระดูก
ผมเข้าไม่ได้
เข้าไหน
ผมถอยหลังไม่ได้เอาถอยแล้วคุณ
เข้าไปไหนไม่ได้
เฮีย ผมลงไปหาพวกเฮียไม่ได้ผมติดอยู่ด้านบน
โนคลิปดิ
โอ้มัน noclip ไม่ได้เฮียมันกัน noclip แบบสมบูรณ์แบบเลยเฮีย
แสดงว่าเริ่มเกมแล้วมัน noclip ไม่ได้ ไปสิ
คุณ
ใช่
อยากโดน jump scare ไม่ใช่เหรอ
งั้นผมเข้าไปก่อนเลยคุณ
เอออยากโดนก็
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไปสิ
หาพยายามวิธีขึ้นมาด้านบนให้ได้เอ้ยขึ้นมาด้านบนให้ได้นะเฮียผมรออยู่
ลาไปแป๊บนึงนะ เดินถอยหลังไปแล้วที่ปลอดภัย
ตอนนี้ผมอยู่กับไอ้ทัมเนี่ย เออดิ
เฮ้ย
เกิน
เฮ้ย
เฮ้ยคุณไปดิคุณ
ไป
ออกมา
โอ้โห
สิ
ดิไม่มีอะไร
ขนาดแสงสว่าง ขนาดแสงสว่างแบบนี้ยังช่วยไม่ได้อะเฮีย โอ้โห
อุ้ย เอาอีกแล้ว
รับไม่ได้เฮีย
อา shit
Here we go again <laughs>
แล้วเรามาในห้องไหนเนี่ย
อ๋อ shit here we go again
ทุกคนหันหลังเราเจอสิ่งเชี่ยอยู่
อ่า shit อ่า shit
แบบห้องนี้มันมี jump scare ไหมคุณ
ไม่มีนะ
มี
อ๋อ shit here we go again
มันจะฆ่าตัวตายทำไมก็ไม่
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ห้องนี้มีเหรอ
มี
หนักกว่าเดิมอีก
เนี่ยว่าแล้ว
ผมต้องการสิ่งมีชีวิตที่พาผมวาร์ปได้ซึ่ง
คุณเจ
ผมว่าผมมีอยู่อย่างหนึ่ง
โอ้คุณทับทีวี
เอาล่ะเดี๋ยวผมจะไปสอดส่องพวกเฮียนะ
แล้วมันบังคับไปดู jump scare ด้วยนะ
เฮียรอผมแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปหา
เอาเฮ้ย
พวกเฮียอยู่ไหนอะ
อยู่ห้อง
โอ้ย jumpscare อีกแล้ว ห้องนี้มันมีรูปร่างยังไงอะ
โอ้ยหูจะแตกแล้วโว้ย
ผีทีโพสเนี่ยคุณ
อ้าวหายไม่เห็นมีอะไรเลย
ผีที่โพส ผีที่โพสจริงด้วย
เฮ้ยคุณ
นั่นมันฮีโร่บาย
ผมว่านะ
อะไรแกตาขาวเหรอข้าตาเหลืองทำไมวะเนี่ยฮะ
โอ้โหตาขาวปิ๊งเลยคุณ แตงมาฟันตาเอาคุณ ปากล้วยใส่มัน
ไหนข้าตาเหลือง
แล้วมันบังคับให้ดู jump scare ด้วยนะ
เฮ้ย
เฮีย
คุณ
เดี๋ยวอันนี้ใครอ่ะ
สวัสดี สวัสดีครับเฮีย
อันนี้ใครอ่ะ
สวัสดีครับเฮีย
ยิงผีอะไรมัน
ผมอยู่ด้านบน เฮียเข้าใจไหมผมอยู่ด้านบนอ้าว
มันเป็นแค่รูป
เหรอ มันมาติดกันแบบนี้คุณ
อ้าวพวกเฮียอยู่ไหนกันน่ะ เฮียอยู่ไหนกัน
อุ้ย
เชี่ยลูกไม้โอ้ย
ยิงหน้า ผีเลือดผีหน้าเลือดสาดเลยคุณ
เฮียอยู่ไหนอ่ะ อ๋อผมหาเฮียไม่เจอ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ฮิโรบาย
มันมืดอีกแล้วโอ้ ผมได้ยินเสียงรถตำรวจ
โอ้ ผมติดอยู่ด้านบนเนี่ยเฮีย ไปไหนไม่ได้เลย
ทำไมคุณย่อเหมือนกันเหรอคุณ
ผมติดอยู่ด้านบนนี่แหละเฮียผมไปไหนไม่ได้
อ้าว
พวกเฮียไปติดอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
จะทำอะไรผีอย่างข้านี้ไม่ได้หรอก
จบแล้ว Thanks for playing hope you like
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าว จบแล้วเหรอ
แล้ว
ขอบคุณที่เล่น ถ้าคุณชอบมัน
อ๋อ จบแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Hope you like
อ่ะแค่นี้
จบแล้ว
จบแล้ว
แค่เนี้ย
Make sure to give feedback to the workshop page มันอาจจะมีภาคต่อหรือเปล่า
น่า จะนะ
Original map made by มาทามมาโต
เฮียอยู่ที่ไหนกันเนี่ยอยู่ตรงไหนรูปร่างเป็นยังไงอะ
YouTube โอเคทุกคนสำหรับ ผมว่ามันมีแค่นี้แหละสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราทั้ง4คนด้วย <laughs>
อ้าวคุณผมกลับมาแมปเดิมคุณไอ้
สำหรับวันนี้พวกผมทั้ง4คนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วย
The best เลย สวัสดี
What the
<laughs>
เรา
อะไร
กลับมาที่เดิมพร้อมกับ
ก็มาในแบบเดียวเนี่ย
อะไร
กลับมาที่เดิมพร้อมกับฆ่าซะ
เดี๋ยวเอาด้วย
คุณผมว่าไปหา
ไปละบาย
sandbox เล่นดีไหมคุณ